มาดูข้อมูลในส่วนของสำนักข่าวต่างประเทศ ซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะครับและอันนี้ก็เป็นสำนักข่าวระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือด้วยอย่างสำนักข่าวรอยเตอร์สครับเขาเผยแพร่รายงานพิเศษมีความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอิสระเกี่ยวกับทุ่นระเบิด
ค่ะ
PMN2 ที่ถูกพบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยมองว่าอาจจะเป็นของใหม่ที่เพิ่งถูกฝังไม่นาน แต่ก็ไม่ได้ชี้ชัดครับว่าใครเป็นผู้วาง เนื้อหาโดยสรุปจากรายงานพิเศษของสำนักข่าวรอยเตอร์สครับระบุว่ากองทัพไทยได้อนุญาตให้สำนักข่าวรอยเตอร์สเข้าถึงวิดีโอและภาพถ่าย ซึ่งระบุว่าได้มาจากปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิด PMN2 ของทหารไทย บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม รวมถึงเหตุระเบิดอีกครั้งเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม หลังทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิด รอยเตอร์สเขาตรวจสอบข้อมูล Metadata นะครับจากภาพถ่าย 7 ภาพ พบว่าถ่ายในช่วงเวลาเดียวกันกับปฏิบัติการเก็บกู้ของกองทัพไทย ระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 กรกฎาคม ตามที่ระบุไว้ในเอกสารทางทหาร อย่างไรก็ตามข้อมูล Metadata นี้ไม่ได้ระบุพิกัดสถานที่ถ่ายภาพนะครับ ทีนี้มีประเด็นก็คือทางสำนักข่าวรอยเตอร์สเนี่ยเขาส่งภาพเหล่านี้ไปให้ผู้เชี่ยวชาญอิสระด้านทุ่นระเบิด 4 คนประเมิน ปรากฏว่าทั้ง 4 คนเห็นตรงกันหมดเลยว่า ทุ่นระเบิด PMN2 ในภาพมีลักษณะเหมือนเพิ่งถูกฝังใหม่ครับ โดยเชื่อว่าน่าจะอยู่ในดินเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น เพราะมันไม่มีร่องรอยการผุพังหรือมีพืชปกคลุมเลย แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นผู้วาง ทีนี้พอออกมาแบบนี้แล้วกัมพูชาว่ายังไง หน่วยงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดและช่วยเหลือผู้ประสบภัยแห่งกัมพูชาหรือว่า CMAA ระบุว่า การจะมาสรุปได้ว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่หรือเก่านั้นจำเป็นต้องอาศัยการสืบสวนโดยบุคคลที่ 3 ที่เป็นกลาง ให้เหตุผลว่าปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเช่น การกัดเซาะของดิน น้ำท่วม หรือการเปลี่ยนแปลงของพืชพันธุ์ก็อาจทำให้วัตถุเก่ากลายเป็นดูเหมือนใหม่ได้ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญที่รอยเตอร์สไปให้สัมภาษณ์ไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้นะครับ เขาให้ความเห็นว่าแม้จะมีน้ำท่วมหรือการเคลื่อนตัวของดิน อาจจะทำให้ตำแหน่งของทุ่นระเบิดเปลี่ยนไปได้ แต่ก็ไม่สามารถทำให้วัตถุดูใหม่เหมือนเพิ่งถูกฝังได้ครับ